โอ้โหโอ้โหรถพี่บาสโอ้โหโอ้โห นี่ถ้าไม่ติดว่ากล้องถ่ายหรืออะไรอยู่นะถ้าเกิดแบบเฮ้ยพี่วันนี้หนูว่างอ่ะปูดเลยนะแป๊บเดียว
เหยียบแล้วแต่แม่งไม่ไป <laughs> เหยียบแล้วเหยียบควบแล้วเนี่ยฮึบฮึบ
เริน ไปบัส
สวัสดีคุณผู้ชม Burn by BAS กันอีกครั้งนะครับพบ
สวัสดีครับ เอาพี่พูดก่อนพี่พูดก่อน
แหมมาอีกแล้วเหรอเนี่ยมาอีกแล้วไม่ต้องพูดก่อนแล้วมาด้วยกันอีกแล้วคนเนี่ยคอมเมนต์กันมาเยอะว่าอยากเห็นพวกเราอีกวันนี้มาทำอะไร
ครับ วันนี้เรามา test ให้ดูกัน Mazda 2 คันระหว่าง
รถใครรถใคร
รถพี่บาส 1.9 ดีเซล
1.5 ดีเซล 1.5 แฮชแบ็ก
1.5 ดีเซล 1.5 นะครับ
กับรถวัน
กับรถผมนะครับ Mazda 1.3 เบนซินแต่ล้อดีเซล
มันมีทั้งล้อเป็นซีล้อดีเซลอยู่แล้ว
เนี่ยเห็นชัดเลยแลกกันไหม
ไม่แลกดิ รถวิ่งมากี่โลแล้ว
รถผมตอนนี้ 102,700 กว่ากิโลแล้ว รถพี่บาสนะครับ
200,000
โอ้โหโดดกับผมอีกแสนนึงเลย
200,000แล้วก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบ
ครับ ครับ
ขับกันสั้นๆแล้วเดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่าเบนซินกับดีเซลอ่ะสำหรับคนที่อาจจะแบบอยากจะมี
ครับ
Mazda 2เป็นทางเลือกในการซื้อรถเนี่ยมันต่างกันยังไงเราใช้รถกันมาขนาดนี้
ครับ
เราเจอปัญหาอะไรกันมาบ้างดีไหม
โอ้โห
เดี๋ยวไปชมกันครับ
ยาวๆ
เดี๋ยวครับแป๊บนึงครับ สลับรถกันหน่อยครับ
ฮะ
สลับรถ
เอาแต่แรกเลยเหรอ
แรกครับ
ตอนนี้เลยเหรอ
แรกเลย
โอ้ เฮ้ยผมไปขับเบนซินเนี่ยนะ
ใช่ครับ
โอ้
เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนวันนี้เดี๋ยวขับตามกันไป
เอาแบบโฟล์เดียวกันเลย
ไอก
โปรเดียวกันทุกอย่างเหมือนกัน
ารไม่บอกเนี่ยกลัวเหลือเกิน
บอกแล้วโปรดิวเซอร์เซอร์ไพรส์ตลอดอะ
ไม่ชอบเซอร์ไพรส์ เป็นคนไม่ชอบเซอร์ไพรส์
ไปเราไปกันดีกว่า
แรกเนี่ยนะอย่าลื้ออะไรผมนะ
ถุงยางมีอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวตัวเช็คของ <laughs> เดี๋ยวลืม
เอาของก่อนเอาของก่อน
น้องน้ำห้ามลืม อย่าลืมเกสนะ ความรู้สึกแรกเลยขึ้นมาเนี่ยเรื่องของอุปกรณ์ภายในเนี่ยมันก็มีความแตกต่างแหละเพราะว่าของพี่บาสเขาเป็นตัวท็อป feeling พวงมาลัยก็ผมรู้สึกว่าของพี่บาสอ่ะมันจะมีความแบบน่าจะหนึบตามโช้คหรือเปล่าหรือว่าไงไม่รู้พวงมาลัยมันจะหนืดๆนิดนึงคันเร่งนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเหยียบลงไปช่วง 1-2,000 เนี่ยมันจะมีการอมรอบนิดนึงมีความแบบเฮ้ยยังไม่น่ากลัวแต่พอเข็มมันตัดหลัง 2,000 เมื่อไหร่นั่นแหละโอ้โหนึกว่าไม่ใช่ Mazda นึกว่าเป็นวัยรุ่นดีเซล 1.9
1.5 1.5 รถกู 1.5 ครับเดี๋ยวคนดูแม่งจะงง
และอีกอย่างหนึ่งคือผมอิจฉาเลยอันนี้คืออิจฉาเลยนอกจากเรื่องคันเร่งเนี่ย เรื่องน้ำมัน เติมไปเนี่ยบอกว่าวิ่งได้ 1,200 กว่าโล รถผมนะยัดให้เต็มถังยังไงนะมันก็ได้แค่400 กว่ายิ่งผมขับอีกยิ่งลงไปอีกอาจจะเหลือแบบ400 ต้นๆถังน้ำมันก็ เล็กเล็กหรือเท่ากันนะผมไม่แน่ใจอันนี้35 ลิตรไหมครับ
ถ้าเป็นดีเซล 44 ลิตร
อุ้ยต่างนะ เป็นไงพี่รถผมอืดไหม
คือตอนแรกอ่ะตอนที่ออกมาจากปั๊มตอนนั้นเนี่ยคือมันวิ่งมาแบบช้าๆแล้วก็วิ่งแบบว่าข้างล่างอ่ะเอ้ยมันก็โอเคนะพอมาขึ้นทางด่วนแบบเนี้ยมันเหมือนมันเหยียบไม่ค่อยไปว่ะ
มันลมต้านด้วยหรือเปล่าพี่
เนี่ยพยายามเหยียบ
พี่ไม่ชินเปล่า
อาจจะยังไม่ชินไงแต่นี่คือกดเต็มเท้าเลยนะกดแบบว่ากดมิดคันเร่งกันนะเนี่ย
แล้ว feeling ขับขี่เป็นไงฮะพวงมาลัย
พวงมาลัยก็จะเบาๆหน่อยแต่จริงๆคือไอ้พวงมาลัยพี่อ่ะที่มันแบบดูเหมือนจะต่างๆอ่ะคือพี่ซ่อม rack มารอบนึงแล้วไงตอนนั้นน่ะ rack พวงมาลัยอ่ะมันจะมีแบบหลวมๆคลอนๆหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะส่วนช่วงล่างอ่ะช่วงล่างมันก็เหมือนตอนที่รถพี่เดิมๆอ่ะมันก็ประมาณนั้นแหละมันไม่ได้ต่างอะไรก็รู้สึกว่ามันก็ปกติมันคือรถเดิมๆทั่วไปแต่ตอนนี้ที่ไม่ชอบเลยอ่ะก็คือรู้สึกว่ามันไม่ชินกับคันเร่งของอัตราเร่งของเบนซินตอนแบบช่วงที่ความเร็วสักหลัง120ไปรู้สึกมัน
อ๋อ ครับ ตัว
ดืดๆพอมันเป็นอย่างเงี้ยมันเหมือนกับรอบเครื่องมันสูงเนาะมันก็จะขึ้นประมาณแบบ
อืม
3,000 4,000 แล้วก็ drop ลงมาเนี่ยพี่กดไปนิดเดียวเนี่ยกดครึ่งคันเร่งเนี่ยแม่งตีขึ้น 4,000 รอบกดคันเร่งนิดเดียวขึ้น 4,000 รอบอะไรเงี้ย
เกียร์มันจะตบขึ้นรอบสูงหมดเลย
แล้วพอขึ้นไป 4,000 สักประมาณวิ2วิมันก็ค่อยตกกลับมาอีกเกียร์หนึ่งอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันอาจจะทำให้แบบกินน้ำมันเกินความจำเป็นหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นเพราะว่าแบบคือแรงบิดของเครื่องเล็กมันก็จะประมาณนี้
ครับ อืม รถพี่บาสแรงบิดเท่าไหร่นะ
กำลัง เอาจริงๆหลังจูนนะ <laughs> ไม่เคยวัดเลยเหมือนกันนะว่าแรงม้าแรงบิดมันไปเท่าไหร่เพราะว่าตอนจูนน่ะบอกตรงๆว่าเราไม่ได้จูนเอาแบบว่าให้แรงม้าแรงบิดมันต้องเท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ยจูนเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปลองกับ tuner แล้วก็เรารู้สึกว่าเรา happy กับเวลาเราขับช้าๆเนี่ยตอนที่ boost มันไม่ติดเนี่ยมันก็ขับสบาย
อ่า
เวลา boost ติดเนี่ยมันก็ค่อนข้างไหลชอบประมาณนี้มากกว่าเลยไม่ได้สนใจว่าจริงๆพอจูนเสร็จปุ๊บแรงม้าแรงบิดมันเท่าไหร่อะไรเงี้ย
แต่รถผมเหมือนเขาก็จงใจเซ็ตมานะพี่บาส0ถึง120เนี่ยมันก็ยังแบบดูกระฉับกระเฉงอะแต่หลัง120อะลากแล้วลากอีกก็โอ้โห กันให้ไปเลย
เนี่ยจังหวะอย่างเงี้ยจังหวะที่มันแบบว่า พอจาก90แล้วออกแล้วแบบกดอ่ะ <laughs> มันไม่ชิน
kick down ไปเลยแต่น้ำมันก็ระเหยไปเลย โอ้โหโอ้โหรถพี่บาสโอ้โหโอ้โห โอ้ยความเร็วตอนนี้คือแบบผมกลัวเลยอะไม่ได้กลัวเลยนะกลัวกล้อง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่แชมป์จ่าย
นี่ถ้าไม่ติดว่ากล้องถ่ายหรืออะไรอยู่นะถ้าเกิดแบบเฮ้ย พี่วันนี้หนูว่างอะปูดเลยนะแป๊บเดียว
เหยียบแล้วแต่แม่งไม่ไป <laughs> เหยียบแล้วเหยียบ
เฮ้ยอย่าบูลลี่ดิ
ควบแล้วเนี่ยฮึบ เป็นไงวัน แม่
Happy ครับพี่
ฮะ
happy มากครับ
อันดับแรกเลยนะ
เอ้ยอะไรครับ ทำไมอ่ะ
ขอขึ้นเถอะ
ผมไม่คืน
ขอขึ้นเถอะ
ผมไม่คืนผมไม่
จริง
ผมไม่คืน
ไม่คือจะบอกว่าที่เราขับมาเนี่ยจากบางบ่อมาถึงที่พัทยาเนี่ยผมว่าคือพี่อาจจะเคยชินกับรถที่มันเป็นแบบดีเซล
ครับ ปูดปาร์ตเลย
แล้วเมื่อกี้มันก็มีแบบหลายๆช็อตที่รู้สึกว่าเอ้ย มันยังขัดอะขัด
ช็อตไหนบ้างช็อตไหนบ้าง
ไอ้อย่างเวลาแบบอยากจะแซงแล้วรถสมมุติว่า
เร่งแซง
อาจจะเราจะแซงขวาเนี่ยแล้วมันมีรถคันหลังตามมา
ครับ
เร็วๆเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ย พอมันออกมาเสร็จปุ๊บแล้วกดอ่ะมันไม่ค่อยไป
เหมือนแบบแอบกดดันนิดนึง
มันแอบกดดันหน่อยนึงคือถ้าคันข้างหน้าเราออกตัวแบบปกติธรรมดาก็ไม่เท่าไหร่ไง แต่นี่คือออกตัวจากด่านเนี่ยโอ้โหมึงสองคนเล่นกันแบบปูดปาดปูดปาดแล้วแบบมึงปล่อยให้กูอยู่ท้ายแถวเงี้ยออกจากอีที่พาร์ทมาก็แบบแล้วมันก็ตามไม่ทันไงแล้วเราแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แบบว่าขับรถแบบปกติทั่วไปอ่ะ
ครับ
มันก็โอเคมันก็ไม่ได้แย่ไม่ได้อืดอะไรขนาดนั้น
ซึ่งจริงๆโดยปกติผมใช้งานปกติผมก็ไม่ได้ปูดปาร์ตไงตอนเช้ามันก็ลดปริมาณเยอะผมก็จะไปเรื่อยๆของผมเนี่ยแหละแต่พอเป็นคันนี้ โอ้โห เหยียบปุ๊บมาตลอด <laughs> ออกซ้ายแบบอุ๊ยอุ้ยอะไรวะตอนชินกับตัวเองปุ๊บพอกดปุ๊บออกซ้ายฮืดฮืด
ใช่สิ แหม เออ
ฮืดตามไอ้คันแดงทันเลย
เออ
โอ้โห รถพี่อ่ะ ผมแทบไม่ต้องคอมเมนต์เลยสิ่งที่เจอแล้วประทับใจสุดคือเรื่องอัตราเร่ง มันคือ pain point ที่รถผมอ่ะทำไม่ได้
ต้องเล่าก่อนว่าคือตอนที่ ผมซื้อตัวดีเซลเนี่ย
ครับ
คือตอนนั้นเนี่ยเราตัดสินใจว่าพอมันเทียบดีเซลกับเบนซินอัตราเร่งดีกว่าโอเคราคามันจะแพงกว่าตอนนั้นเนี่ยคือมองในเรื่องประหยัดน้ำมัน
ครับ
เพราะตอนนั้นเนี่ยราคาดีเซลน้ำมันมันก็ถูกกว่านี้แล้วก็มันถูกกว่าเบนซิน
ถ้าช่วงนั้นถูก
แล้วก็ที่สำคัญคือเฮ้ยอัตราสิ้นเปลืองอ่ะมันก็น่าจะดีกว่าแล้วเราใช้รถเยอะเราก็มองว่ามันน่าจะถึงจุดคุ้มทุนได้แหละราคาที่มันอาจจะต่างกันประมาณ100,000อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็เลยเลือกเป็นตัวดีเซล แล้วพอมันได้อัตราเร่งที่ดีอะไรเงี้ยมันก็จบแต่จบตอนนั้นเนี่ย พี่อยากมา modify ตอนหลังเพราะอะไรรู้ไหมคืออยากรู้และอยากลอง ว่ามันจะไปได้ถึงไหน
เอางี้ผมถามพี่ก่อนเลยพี่พูดคำว่าพี่ modify พี่ทำอะไรไปบ้างรถพี่อ่ะ
เอาง่ายๆคือตอนแรกอะเริ่มตั้งแต่ตอนแรกคือเรา remap ก็คือการแบบเอาตัวโปรแกรมตัวซอฟต์แวร์เนี่ยมาจูนใหม่
อ่ะ
อะไรที่มันเคยเป็นจุดอ่อนหรือเป็นเงื่อนไข ที่จะต้องทำให้รถคันนี้มันผ่านเรื่องไอเสียหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็โดนตัดออกไป
ครับ อืม
ก็เอา map มาลงในกล่องควบคุม CPU ใหม่เป็นซอฟต์แวร์ใหม่พอ remap เสร็จปุ๊บเรารู้สึกว่ารถไปได้อีกตอนหลังเนี่ยก็เลยเอาเทอร์โบ
นั่นไง
ไปจับเทอร์โบของเหลือของพวกแบบอีซูซุ พวก D-Max 1.9 อะไรเงี้ย
พูดแล้วนะ
ก็เอาเทอร์โบของเขา
<laughs> พูดแล้วนะ
ของเหลือของเขาเนี่ยมาลงเพราะว่าเทอร์โบตัวเดิมมันเล็กพอมันเล็กเสร็จปุ๊บเนี่ยปัญหามันก็คือว่าไอ้ช่วงรอบกลางรอบปลายเนี่ย
อ่ะ
มันอาจจะเหี่ยวไว้หน่อย
เพราะมันเล็ก
เพราะมันเล็ก แล้วก็จูนอีกรอบนึงมันก็โอเคมันก็แบบโอ้โหคราวนี้มันก็ไปได้ค่อนข้างเยอะ
เหมือนกับเราเปลี่ยนปอดให้คนที่วิ่งอ่ะมันวิ่งได้นานและใหญ่เร็วขึ้น
อะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้นคันนี้มันถูกแต่งมาตลอดเปลี่ยนช่วงล่างใส่สตาร์ทปรับเกียร์โหลดเตี้ยใส่ล้อ17อะไรเงี้ยแต่ตอนหลังก็คือพยายาม
อ่า
กลับมาให้มันอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างเดิมหน่อย
อ่า
เพราะว่าก็มีภรรยาผมอะไรเงี้ยสลับไปใช้ด้วยมันก็เลยต้องแบบไม่ต้องเตี้ยมากแล้วเดี๋ยวมันจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการขับขี่แล้วก็โช้คอัพเนี่ยก็เปลี่ยนใหม่มันก็ถึงเวลาของมันนั่นแหละ
ก็ตามปกติระยะเท่าไหร่นะฮะ
200,000
ของพี่บาส200,000แล้ว
ใช่ ของวันเท่าไหร่ตอนนี้
ของผมตอนนี้เอาตัวเลขเป๊ะๆก็ 102,700 กว่ากิโล
แต่ก็เดิมหมด
เดิมหมดแต่ว่าสิ่งที่ผมทำคือ
คือไม่ได้ทำอะไรเลย
ของล้อผมไปเปลี่ยนเป็นล้อของตัวรุ่นดีเซลมา
อ๋ออันนี้เอาล้อดีเซลมาใส่
จริงๆมันควรเป็นรถของพี่ <laughs> มันควรเป็นล้อของรถพี่บาส
ใช่กูรู้จักกับมึงก่อนเนี่ยกูก็สลับกันเลยถ้าอยากได้ขนาดนั้นก็ ก็มีแค่นี้ถูกไหม
มีแค่นี้แค่นี้จริงๆครับ
แล้วตอนนี้ยังเข้าศูนย์บริการอยู่ไหม
ของผมทุกวันนี้ ยังเข้าศูนย์บริการ คือต้องบอกว่ารถผมอ่ะจริงๆแล้วอ่ะเป็นรถที่ช่วงปีแรกที่ซื้อมามันวิ่งน้อยโดยปกติคนเราวิ่งเฉลี่ยเนี่ยปีหนึ่งรถเนี่ยอยู่ที่ 20,000 กิโล
ใช่
แต่ผมอ่ะมีอยู่2ปีแรกที่ผมซื้อรถมาแล้วผมทำงานใกล้บ้านผมเดินไปทำงานมันเลยเป็นแกปโผล่มาว่าผมไม่ได้ค่อยได้ใช้รถ2ปีเนี้ยแล้วรถผมอ่ะเช็คระยะไปล่าสุดอ่ะคือระยะที่ 140,000 กิโล
คือเช็คเกินไปแล้วเพราะว่าเช็คตามเวลาตาม period ก็คือเหมือนทุกๆ6เดือนอย่างนี้มากกว่า
เวลามันไปแล้ว ใช่แต่ระยะมันไม่ถึงไง
คำถามผมว่าหลายๆคนอยากรู้
คือ
เช็คระยะช่วงเนี้ยราคาเป็นไงไหนบอกว่าราคามันจะค่อนข้างสูง โอ้โหเบือนหน้าหนีขนาดนั้นเลยเหรอ
มีเวลาเยอะไหมอะจะเล่าทุกระยะ
เอาแบบว่าเฉลี่ยดีกว่า
<laughs> ส่วนตัวผมนะผมพนักงานเงินเดือนอะทั่วไปอะผมมองว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะ ต่อเดือนอะสูงอยู่ สูงนะเอาจริงๆเข้าศูนย์ทีเนี่ยมีเลข3กับเลข4ให้เห็นนะ
มีเลข5โผล่มาบางรอบด้วยฮะ
มี
เลข5เลข6เลข7อะไรเงี้ย
มีแล้วชอบแบบมีแบบแวบๆด้วยบางทีว่าแบบเฮ้ยมาถึงระยะ 40,000 ระยะใหญ่
ครับ ครับ
เช็คมาโอ้มันก็ตามรอบอะรอบใหญ่แต่ชอบมีบางอย่างโผล่มาไง
ไอ้รอบใหญ่เนี่ยก็ไม่ใช่น้ำมันเกียร์ด้วยเพราะน้ำมันเกียร์เราก็ไม่ค่อยได้ถ่ายนะเขาไม่เปลี่ยน
เขาไม่ให้เปลี่ยน ศูนย์ไม่ให้เปลี่ยน
บางศูนย์ก็ไม่ให้เปลี่ยน
ของผมเนี่ย 40,000 เจอเลยแพงมากเกือบหมื่นนะ
คือถ้าเทียบกับที่ความที่มันเป็นอีโคคาร์เนี่ย
ครับ
เรามองว่ามันค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาเนี่ยมันก็ค่อนข้างสูงไปนิดนึง
เกิน
นะสูงไปนิดนึง
เกินครับ
ทีนี้ปัญหาของพี่เนี่ยที่หลังจากหมด warranty แล้วพี่ไม่ได้เข้าเนี่ยเป็นเพราะว่าไอ้เรื่อง
เออ
remap นี่แหละเพราะว่า remap มาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปเข้าศูนย์บริการแล้วเราไม่คุยกับเขาให้รู้เรื่องหรือว่าศูนย์บริการแบบอาจจะไม่ได้เช็คดีๆเนี่ยเขาอาจจะมีการแบบแอบ
ครับ
เหมือนว่าทำโปรแกรมอะไรว่ารองรับสำหรับ เดิมๆไง
อืม
ทีนี้ถ้ามายุ่งกับรถเรามากๆเดี๋ยวคราวนี้มันโปรแกรมอะไรต่างๆซอฟต์แวร์เนี่ยมันจะเพี้ยนจุดระเบิดการกินน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเพี้ยนไปไม่เหมือนกับที่เรา
มัน เพี้ยน ครับ
remap ไว้
ครับ
ก็เลยตัดสินใจก็คือหลังจากแสนโลเนี่ยออกมาอู่นอกเลยแล้วเราไม่ยุ่งอีกเลยแม้แต่กระทั่งตอนที่ capacitor ซึ่งของวันก็มีปัญหาเหมือนกัน
<laughs>
ตอนที่ capacitor พังซึ่งหลายๆคนที่ใช้ Mazda 2เนี่ยก็จะเจอปัญหาว่าเดี๋ยว capacitor เองกล่อง DC-DC เองมันเริ่มเสื่อมคือต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าตัว capacitor เนี่ยมันจำเป็นเพราะว่า Mazda 2เป็นรถอีโคคาร์
อืม
มันมีระบบ i-Start Stop เพราะฉะนั้นมันต้องมีตัวเก็บประจุไฟเพื่อเอาไว้ใช้ในการสตาร์ทเครื่องยนต์หรือว่าใช้กับพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆตอนที่เครื่องยนต์มันดับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยของเราก็เจอปัญหาเรื่องมันเสื่อมทั้งคู่แต่ว่าพี่เนี่ยตัดสินใจคือเปลี่ยนเป็นมือหนึ่งแต่พี่ก็ไม่ได้เปลี่ยนในศูนย์พี่ก็ไปให้อู่นอกเปลี่ยน
ครับ ครับ
แต่วันเนี่ย ดันไปเปลี่ยนเป็น มือสอง ใช่ไหมแล้วเป็นไงจบไหมสรุป
ของผม เปลี่ยนที่อู่มาสด้าที่ในคลับเนี่ยเขาก็บอกกันว่าดีนะไปลองสิ
เขาแนะนำกัน จ้ะ
ไปเปลี่ยนอู่นอก
ครับ
อ่าราคาเท่ากันเลยครับ
ตอน แล้วเป็นไงตอนนี้
อย่างที่เห็นนะครับ
ก็ยังติดติดดับๆอยู่
ตอนเช้าอ่ะสตาร์ทไปเถอะ
<laughs> เออ
ยังไงก็ไม่ขึ้น
เออ
หลัง6 โมงเวลาทำการมาแล้วสตาร์ทปุ๊บกระพริบเลย นี่คือเปลี่ยนมาแล้วนะ
เออเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่คนใช้ Mazda 2เนี่ยอาจจะแบบ ต้องพึงระวังแล้วก็ดูแลรถตัวเองแล้วก็จะบอกว่าจริงๆถ้าเป็นไปได้เนี่ยคือเดี๋ยวนี้เขาก็มีวิธีการก็คือไปปิดระบบมัน
ครับ ครับ
กับ2ก็คือถ้าจะเปลี่ยนอ่ะผมว่า ถ้ายอมกัดฟันน่ะเปลี่ยนมือหนึ่งไปเลยดีกว่า
ตูมเดียวเลยก้อนเดียวอะ
20,000แล้วก็ใช้ไปอีกประมาณแสนโลอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะดีกว่าเป็นทางเลือกดีกว่า
ซึ่งจริงๆระยะเวลาการใช้งานของมันน่ะถ้าเรากลับมานั่งมองกันน่ะ
อืม
จริงๆก็ไม่น้อยนะสำหรับ
ไม่น้อยไม่น้อย
ชิ้นส่วนรถชิ้นหนึ่งที่มันจะหมดอายุของมันก็ถือว่าเยอะ
เออ เพียงแต่ว่าชาวบ้านไม่มีแค่นั้นเอง <laughs> เออนะก็อันนี้คือว่าเป็นประสบการณ์ที่เราใช้งานจริงๆมีปัญหาอะไรที่แบบเจอเพิ่มอีกไหม
ผมว่าพี่ก็น่าจะเจอนะเหมือนผมนะ
อันนี้คืออะไร
ตู้แอร์
อ๋อตู้แอร์
รั่วตามระยะเลย
อันนี้ก็เริ่มแล้วเนี่ย200,000พี่ก็เริ่มจะรู้สึกว่าเริ่มไม่เย็นแล้ว
ของพี่ เคยเปลี่ยนไหมครับครั้ง
ไม่เปลี่ยนเลยไม่ยังไม่เคยเปลี่ยนเลยแต่ว่าตอนนี้เริ่มมีอาการแล้ว
ของพี่ยังไม่เคย ตู้เดิมเลย ของผมอาการมาพร้อม capacitor ตอน 80,000 กิโลเมตรเหมือนคนมีเวรมีกรรมอ่ะ
รู้สึกว่า รู้สึกว่าเราจะเจอเร็ว
ระยะนั้นอ่ะผมโดนเงินไปรวมๆอ่ะ 30,000 กว่าบาทผมโดนระยะนั้นผมฝังใจเลยมาสด้าแพงมากเลย
อืม
แบบทีเดียวแล้วโทษนะอะไรอ่ะก็ว่าแพงแล้ว
อ่า
ค่าบริการ
เออ
โหดร้ายกว่าทุกศูนย์เลยในขณะที่บ้านผมมี รถยนต์ Toyota Fortuner 2.8 เช็คระยะมาเนี่ย ทุกระยะนะ 2,000 กว่าบาท
เอากลายเป็น SUV ถูกกว่าซะงั้น แต่จริงๆมันก็มีข้อดีของมันอยู่แหละ ก็คือเอาตรงๆว่ามันเป็นหนึ่งในรถอีโคคาร์ที่เรารู้สึกว่า ท่านั่ง มันค่อนข้างดี
ผมเห็นตรงกับพี่
เราตัวใหญ่ทั้งคู่ถูกว่าเมื่อกี้เราขับมาจากบางบ่อพัทยาเนี่ย
ใช่
รู้สึกว่าเราไม่ได้รู้สึกแบบเหนื่อยล้าหรือเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่จริงๆอ่ะเบาะมันไม่ดีนะ
ไม่ครับ
หนังก็แข็งแต่ว่ารูปทรงอะไรเงี้ยมันก็เล็ก ๆ แต่
ใช่
ปัญหาคือท่านั่งของรถมาสด้าแทบจะทุกรุ่นที่เราเคยขับมา เรารู้สึกว่ามันออกแบบท่านั่งถูกหลัก
เท้าจะพอดีอย่างนี้เลย
ergonomic แล้ว handling การควบคุมความกระชับอะไรเงี้ยช่วงลงช่วงล่างเนี่ยมันให้ความมั่นใจ
ใช่ ครับ
อันนี้มันก็เป็นข้อดีของเขา เอางี้ดีกว่า ไหนๆก็พูดมาถึงตรงนี้แล้ว
ครับ
หลายๆคนก็อยากจะรู้ว่าอัตราสิ้นเปลืองนะระหว่างดีเซล
ครับ
กับเบนซินเพราะแบบขับทางไกลๆมาโล่งๆ
ครับ
แต่บอกก่อนนะว่าเราไม่ได้ test เหมือนที่พี่จิมมี่ test นะ
ครับ
พี่จิมมี่นี่คือเขาแบบมาตรฐานเป๊ะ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 110 เปิดแอร์นั่งสองคนซึ่งเราทำไม่ได้หรอกในชีวิตจริงอ่ะมันไม่ได้
<laughs> ครับ
วันนี้เราก็เลยขับกันมาแบบว่ามีรถทีมงานเนี่ยนำมาและไอ้รถทีมงานนะ บอกไว้ก่อนเลยนะ มันเก็บกดมาจากไหนวะ
ผมยังงง
เดี๋ยวกด เดี๋ยวกด
ผมยังงงว่า เออ มาถ่ายหรือมาแข่ง <chuckles>
แต่อยู่ในความเร็วที่แบบกฎหมายกำหนด แต่บางช่วงเวลาแบบช่วงแซงอะไรเงี้ยบางทีมันก็มีเกินแบบ120นิดหน่อย อันนี้อย่าดราม่า
มีครับมี ต้องยอมรับนะว่านี่คือการใช้งานจริงๆบนท้องถนน
แล้วใช้งานจริงแบบคนที่เท้าหนัก
เออ
เอางี้ดีกว่า
ใช่
วันนี้เราก็เลยแบบลองจับตัวเลขดูจากเขาเรียกว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น เหมือนเหมือนกัน อุณหภูมิเท่ากันเส้นทางเดียวกันการจราจรเหมือนกันมุดเลาะกันมาเลย
ติดกันมาเลย อืม
ผมขับเบนซินมา เอาจริงนะเบนซินเนี่ยผมรู้สึกเลยว่ามันควรจะทำตัวเลขได้เผลอๆอาจจะดีกว่านี้อีก ถ้ามันไม่ติดว่าตอนที่เราเหยียบคันเร่งกดไปครึ่งคันเร่งเนี่ยรอบมันจะตีขึ้นไปที่ 4,000 รอบ
วืด
โอเค เข้าใจว่ามันต้องเรียกพละกำลังมา
มาเลย เครื่องก็เล็ก
แต่สุดท้ายพอเราเติมน้ำมันกลับปุ๊บ
ครับ
17.5 กิโลเมตรต่อลิตร
อู้
ก็ใช้ได้นะ ถือว่าเป็นรถสมมุติว่าเนี่ยเรามองว่ามันเป็นรถโมเดลที่มันผ่านมาแล้วมัน7-8 ปีอะ
ครับ
เทคโนโลยีเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วกับรถเบนซินขนาดนี้วิ่งทางไกลประมาณนี้ผมว่า17.5
ครับ
กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยก็โอเค
ดีก็ยังดี
รับได้
อืม
ไฮบริดบางรุ่นก็ยังประมาณนี้ด้วยซ้ำไป หรือไฮบริดบางรุ่นอาจจะได้ต่ำกว่านี้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
ใช่ ครับ
ทีนี้วันขับดีเซลมาเมื่อกี้ไปเติมมาเป็นไงครับ อัตราสิ้นเปลือง
โอ้โฮผมตกใจมากเลย
ทำไมอ่ะ
19 โลลิตร
19 โลลิตร เห็นไหมจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าขับทางไกลเนี่ย มันก็ดูเหมือนไม่ค่อยต่างเท่าไหร่
ครับ
แต่จริง ๆ วันก็เคยใช้เบนซินอยู่ ถ้าเป็นในเมืองอย่างเงี้ย มันประมาณเท่าไหร่
โอ้โฮ ถ้าผมเติมแบบเต็มถังในช่วงสุดสัปดาห์ผมจะเป็นคนทำงานจันทร์ถึงศุกร์
อืม ครับ
เราก็จะเติมน้ำมันวันศุกร์ทุกทีแบบเต็มถังถ้าดูตัวเลขนะพี่ผมดูเลยนะน่าจะมีสัก
อืม
13-14
อืมจะเรียกว่ากินก็ไม่กินแต่ว่ามันก็ไม่ได้ประหยัดมาก
เรียกว่ากลางๆ
กลาง
การจราจรช่วงเย็น5 โมงโอ้โห
ๆนะ
รถติดเบรกเอาเบรกเอาเร่งบ้างเดี๋ยวหยุดอีกแล้ว
เนี่ยมันผมถึงบอกว่าเบนซินเนี่ยถ้าเกิดขับแบบลอยๆตัวนะผมว่าอัตราสิ้นเปลืองใช้ได้แต่ถ้าเกิดว่าไปเจอแบบการจราจรที่แบบเราต้องออกตัวบ่อยๆอันเนี้ยมันอาจจะทำให้ประหยัดได้น้อยลง
ครับ ครับ น้อยลง
เออเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไว้เป็นข้อมูลสำหรับคนที่แบบอาจจะตัดสินใจไม่ถูกว่าเลือกเบนซินหรือดีเซลก็ต้องไปดูว่าโจทย์การใช้งานของคุณเนี่ย
ครับ
มันขับที่ไหนใช้ชีวิตยังไงแล้วก็ระยะทางที่ใช้ต่อวันน่ะมันคุ้มค่ากับการที่เราจะต้องเพิ่มเงินขึ้นมาเล่นดีเซลแล้วก็เรื่องของอัตราเร่งที่มันจะได้มาเนี่ย
ครับ ครับ
มันคุ้มค่ากันตรงนั้นไหมอันนี้คือไปพิจารณาเอาเองนะครับ
นี่คือหนึ่งในข้อสำคัญที่คุณควรจะตัดสินใจก่อนจะซื้อรถสักคันหนึ่ง
เพราะฉะนั้นถ้าถามเรื่องสุดท้ายวันถ้าย้อนกลับไปของวันเนี่ยเป็นรถปี
2016 ครับรุ่น High Connect
2016
ครับ
ย้อนกลับไป 2016 วันจะยังเลือก Mazda 2 เบนซิน 4 ประตูซีดานตัวเนี้ยเหมือนเดิมไหมหรือว่า มี choice อะไรอย่างอื่นถ้าให้ตัดสินใจว่าปีนี้เป็น 2016
ถ้าถามผมถ้าย้อนกลับไปเป็นตัวเองในปี 2016
เออ
ให้พูดตรงนี้ก็รู้สึกว่า ผมก็ยังจะเลือกคันนี้นะ เรื่องของการขับขี่ผมหลงรักมันครั้งแรกคือเหมือนพูดกับผู้หญิงเลย
อืม นะ เออนะ
ผมหลงรักผู้หญิงคนนี้ครั้งแรกคือเรื่องของการขับขี่
เออ
โอ้โหมันหนึบ มันดี ขับดีขับสนุก
อ่า
ในขณะที่ตอนนั้นมีตัวเลือกในตลาดเยอะมากเพราะว่าช่วงนั้นก็อยู่ในช่วงที่อีโคคาร์เนี่ย
ก็จริง กำลังบูมนะในบ้านเรา
เพิ่ง ทั้งรูปทรงทั้งการขับขี่ตอบโจทย์โดยที่เราก็ไม่รู้ว่าในอีก ระยะถัดมาเนี่ย 7-8 ปีเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาจะป่วยเขาจะเป็นอะไร
อืม อืมอืมอืม
เราไม่รู้หรอกแต่ณตอนนั้นคือเราประทับใจเขา
อืม
เราก็เลยเลือกเขามาอยู่กับเราโอ้โหซึ้งเลย
เออ ซึ้งมาก
เหมือนคุยกับผู้หญิงอะ
ซึ้งมากแต่ก็ยังเลือกตัวเบนซินเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนเครื่อง หรือจะยกออกไหมยกออก
พูดแล้วก็น่าคิดนะ
<laughs> เอาเนี่ยเปิดฝาโปร่งเลยยกสับไหมยกสับไหม
เอ้ยมีเครื่องยกไหม <laughs> สับไหม
<laughs> เออ
เอาครับ
<laughs> เดี๋ยวมึงคิดสักนิดนึงก็ได้
<laughs>
หยุดคิดสักนิดนึงก็ได้
แต่ณตอนนั้น
ตอนนั้น
เราซื้อมา1 ปีแล้วหลังจากนั้นน่ะ มันมีข่าวน้ำดันออกมา
อ่า
นี่คือหนึ่งเรื่องสำคัญที่ยังไม่ได้พูด
เออ
ดีเซลมาสด้าน้ำดัน
มันเป็นเหตุผลสำหรับคนหลายๆคนที่ณวันนี้เนี่ยคนกลับมาเลือก
ครับ
Mazda 2 หรือว่า Mazda ที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะว่าอาจจะกลัวเรื่องนี้ด้วยปัญหานี้ด้วย
ครับ ใช่อ่ะผมถามหน่อยถ้าย้อนไปตอนนั้นเอ๊ะเดี๋ยวนะรถพี่อาร์ปีอะไรนะ
2015
อ่ะถ้าย้อนกลับไปนะปี
ซื้อก่อนเลย
2015 เนี่ยตอนนั้นน่ะยังจะซื้อไหม
ถามว่ายังจะซื้อไหมก็คงยังจะซื้อเพราะว่าเอาส่วนตัวจริงๆเนี่ยเป็นคนซื้อรถยากหมายความว่า เวลาจะซื้อรถอ่ะเราจะศึกษาค่อนข้างเยอะ
อา
ถามว่าตอนนั้นทำไมถึงซื้อแล้วก็ณปัจจุบันก็ยังซื้ออยู่เพราะว่าอันดับแรกเลยรูปร่างหน้าตามันผ่าน
ครับ อืม
มันดูแบบสปอร์ตมันดูโฉบเฉี่ยว
อา
แล้วก็พอตัวเองอ่ะซื้อเนี่ยเราก็มองเห็นในเรื่องของความประหยัด
ครับ
ในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยเป็นหลัก ทีเนี้ยเหมือนตอนนั้นนะโดนเซลล์มาสด้าป้ายยาไง
ครับ
เอาไปขับ กดคันเร่งปื๊ดเฮ้ย
อืม
มันดึงขนาดนี้เลยเหรอ
นะ
เอาเลย โดยที่นะตอนนั้นพูดกันตรงๆว่าปัญหาน้ำดันของเครื่องยนต์ดีเซลของ Mazda เนี่ยพี่ไม่รู้
โอ้โฮตอนนั้นคือปัญหายอดฮิตเลย
ไม่ตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่มีปัญหา ต้องบอกว่ามันยังไม่มีปัญหาเพราะว่าส่วนใหญ่ปัญหาน้ำดันของ
นะ
Mazda เครื่องดีเซลอ่ะซึ่งมันไอเครื่องดีเซล gen แรกเนี่ยที่มาขายบ้านเราก็คือ
ครับ
Mazda CX-5
CX-5 จะเป็นไม่ใช่ตัวถังนี้นะ
ไม่ใช่ตัวถังนี้เป็นตัวถังก่อน แต่มีเครื่องยนต์
อา
Skyactiv ดีเซลแล้วเป็น 2.2 คือตอนนั้นมันยังไม่มีปัญหา
อา ครับ
ก็เลยไม่ได้กลัวอะไร <laughs>
ก็จิ้มไปเลย
แต่พอตอนที่มันมีปัญหาขึ้นมาปุ๊บเราเห็นปัญหาเนี่ยด้วยความที่ตัวเองอ่ะ พอรู้เรื่องรถยนต์บ้าง
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าเอาวะ มันน่าจะต้องมี solution อะไรสักอย่างที่ อย่างน้อยมาช่วยป้องกันหรือช่วยที่แบบว่าให้ปัญหาเนี่ยมันน้อยลงมันลดลง แล้วก็เลยคิดว่าถ้าเจอปัญหานั้นจริงๆเนี่ย
ครับ
ถามว่ามันจะ fail กว่านี้มันก็จะ fail กว่านี้ แต่ตอนนี้อาจจะโชคดีตรงที่ว่า คันนี้ก็ยังไม่เจอปัญหาน้ำดัน
โอ้โชคดีมากเลย
ไม่รู้อาจจะเกิดจากไป modify อาจจะหลายๆอย่างหลายๆเรื่องแต่เอาจริงๆคือปัญหาเนี้ยมันพี่ว่ามองว่ามันก็เป็นปัญหาจากการออกแบบ แล้วก็การใช้งานเนี่ยจะมีผลมากน้อยขนาดไหน อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เอาเป็นว่าทุกวันนี้ถ้าย้อนกลับไปปี
ครับ
2025 ก็ยังจะซื้อคันนี้เหมือนเดิมแล้วก็
อื้อฮือ
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้สึกว่าอยากจะขายด้วย
อื้อฮือ
เพราะมันไม่รู้ว่าไอ้รถที่แบบคันเล็กๆคล่องตัวขับโอเคแล้วก็แบบว่ามันเป็นรถที่ภรรยาผมเนี่ยใช้ไปส่งลูกแบบสบายๆ โดยที่ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องอัตราสิ้นเปลืองค่าน้ำมันหรืออะไรเงี้ย
อืม
มันก็ตอบโจทย์อยู่แล้วอ่ะ ถามว่าตอนนี้อยากไปเปลี่ยนเป็นไฮบริดเป็น EV คือก็ถามตัวเองว่าแล้วจะมีภาระเพิ่มไปทำไม
นั่นสิครับ
นึกออกว่าคือบ้านเราไม่ได้รวย ต้องไปซื้อ EV อีกเป็นคันละล้านแล้วก็มาแบบเอ้ยมาให้อัตราสิ้นเปลืองหรือว่าค่าจ่ายต่อกิโลเมตรเนี่ยมันลดลงนิดหน่อยอ่ะเพราะเมื่อกี้อย่างที่เห็นก็คือ อัตราสิ้นเปลืองอย่างเงี้ยแล้ว
19 19
มันทำให้แบบกิโลนึงเราก็เสียเงินประมาณบาทนิดๆแล้วพอเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าเราต้องเสียประมาณบาทนึงหรือไม่เกินบาทอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเราต้องไปเสียค่างวดต่อไง
นิดเดียว ครับ ใช่
คันนี้เราแบบผ่อนหมดแล้วอ่ะเราก็สบายแล้วแค่นั้นเอง
เขาก็ยังใช้ได้ดีอะ
อันนี้คือสิ่งที่เราคิดเป็นความเห็นส่วนตัวกับโจทย์ของเราไม่ได้บอกว่าให้ใครเนี่ย
เออ ครับ
มาทำอะไรตามไปต้องไป modify ตามหรืออะไรหรือว่าต้องมาใช้รถตามอันนี้ไม่เกี่ยวกัน
อืมไม่ต้องทำตาม อืม
อันนี้คือแชร์ความคิดเห็นส่วนตัวให้ฟังก็แล้วแต่คุณจะไปพิจารณาว่าโจทย์ของคุณตอบโจทย์กับรถแบบนี้ไหมหรือว่าไม่ตอบโจทย์แล้วโหรถที่บ้านเก่าแล้วยังไงก็ต้องไปไฮบริดไปวีอันนี้แล้วแต่
ครับ ใช่ แล้วแต่กำลังทรัพย์และความสะดวกของคุณเลยอันนี้นะครับ
ถูกต้องครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ Burn by BAS ก็ขอปิดคลิปกันที่พัทยานี้เลยละกัน
ครับแล้วไปไหนต่อครับพี่
แถวพัทยานี้เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเขาขึ้นชื่ออยู่แล้ว
อาหาร
รัสเซียเลยอ่ะรัสเซียเลย
<laughs>
อ่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้ววันจะมาเป็นแขกรับเชิญอีกเมื่อไหร่เดี๋ยวต้องติดตามกันดูครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทุกช่องทางของ Headlightmag แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยขากลับว่าจะขับคันไหนกลับเนี่ย
เออว่ะ
มารีบรีบได้กุญแจก่อนเลย
ไม่คืนไม่คืนไม่คืนไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มารีบมาเลย มาเลย ไม่เอาไม่เอากูไม่เอาแล้ว
ไป ไม่ต้องไม่ต้อง
เอาไป
เรินไปบัส